นิม ก็เป็นความตั้งใจ เพราะว่าครั้งที่แล้ว Show Me Love มันอาจจะเป็น ถ้าถามว่า ธุรกิจประสบความสำเร็จ แต่ว่าแนวของเรื่องมันจะหน่อมแนมไปนิดนึงตะมุตะมิอย่างที่แชมป์พูด ก็คือเป็นเรื่องความรักเข้าใจผิดเหวี่ยงกันไปเหวี่ยงกันมาลงเอยด้วย happy ending เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนรอคอย มาจากการที่บอกกล่าวกันต่อๆทั้งแฟนต่างประเทศและแฟนไทยว่าอยากได้เรื่องนี้เพราะแปลหลายภาษา เป็นบทประพันธ์ที่ดีมากแล้วก็เป็น Girl Love นะครับหรือยูริที่เบอร์ต้นๆเนี่ยใครจะได้ เราก็ภูมิใจนะครับว่าเราได้เรื่องนี้มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มั่นใจในบทประพันธ์และ <coughs> มั่นใจในวิธีการหรือเส้นเรื่อง มันก็คือการสืบสวนสอบสวนคดีฆาตกรรม
อืม
เพราะฉะนั้นน้ำหนักของมันในการเดินเรื่องเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ความรักของผู้หญิงสองคน มันอยู่ที่ไคลแม็กซ์ว่าคนนี้ ฆ่าตัวตายจริงไหม และใครมาเกี่ยวข้อง คนนี้ถูกรถชนตายจริงไหม และตอนจบมันตกลงว่าใครฆ่า แล้วมันจะมีแบบเคสเยอะมาก เพราะว่าเรื่องนี้เขาเขียนเอาไว้เนี่ย มีหลายกรณีที่สืบสวนกัน
อืม
ไม่ใช่หมายความว่าสืบกันคดีเดียวแล้วจบไม่ใช่นะ แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยอีตำรวจคนนี้ มันก็ไปเจอกับหมอคนนี้อยู่บ่อยๆ
อืม
ในหลายๆคดีจน ทำให้มีความรู้สึกสัมพันธ์กัน นะแต่เราไม่ได้โชว์ความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะเราจะใช้โชว์ความรู้สึก นะครับเพราะเรื่องเก่าจะมี love scene
อ่า
จะมีหอมจะมีจูบนะแต่เรื่องนี้มันจะต้อง strong ทั้ง ตำรวจต้อง strong ทั้งหมอก็คือหยิบศพเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นมันจะมาตะมุตะมิไม่ได้
อืม
แต่ว่าอาจจะรักเกิดจากความรู้สึก
อ่า
ต้องถ่ายทอดความรู้สึก แล้วก็อาจจะมี moment บางจังหวะ ที่เป็น moment เล็กๆแต่มีความหมายที่ยิ่งใหญ่
อืม
ซึ่งทางผู้กำกับจะต้องคนเขียนบทจะต้องไปถอดรหัสตามหนังสือให้ได้ครับ
คดี
โปรเจกต์นี้ใช้ทุนเยอะเลยใช่ไหมคะเมื่อกี้เห็นพี่ณวัฒน์บอก
เยอะครับอย่างกับ TV Thunder ก็เซ็นสัญญาไปเมื่อสักครู่นี้เฉพาะ production ก็ประมาณเกือบๆ20 ล้าน ระบุตัวเลขอยู่ในนั้นอยู่แล้ว ไม่รวมค่าตัวนักแสดงอีกนะไม่ว่าจะอิงฟ้าชาล็อตถึงแม้จะเป็น in-house service ก็ค่าตัวก็ต้องเยอะอะมาฮะมันต้องจำเป็นที่จะต้องให้น้อง เทคิวเยอะมาก
อย่างคดีที่จะหยิบมาพี่ณวัฒน์จะเป็น
มันถูกบังคับมาในหนังสือหมดเลยฮะมันไหลมาเป็นคดีคดีหนังสือเล่มนี้มี2เล่มถึงจะจบคดีเยอะมากนะฮะแต่เราจะย่อคดีให้จบภายใน1
อ่า ค่ะ
EP ให้ได้
ไม่ได้หยิบมาในบ้านเราเกิดขึ้นมา
นะ มันไม่ฮะอยู่ในบทประพันธ์ทั้งหมด มาตามบทประพันธ์เป๊ะๆเลยตามบทประพันธ์ไม่มีการออกนอกบทประพันธ์ยกเว้น
แฟนๆสบายใจได้
ปรับแต่ง <coughs> การเขียนบท
ค่ะ
ให้เหมาะกับ การที่เราจะ แปลให้กับคนจีน เพราะว่าตลาดเราเนี่ยเราต้องการ international แล้วก็เป้าหมายแรก ๆ ก็คือตลาดจีนครับถึงแม้ว่าตลาดจีนจะยังไม่ถูกกฎหมาย
อืม ค่ะ
แต่ว่าทุกๆเรื่องก็ดังในตลาดจีนได้โดยการที่เขาก็มีช่องทางในการชมครับ
ครับ
พี่รอคะอย่างค่าตัวของ
อิงฟ้ากับชาลอตถือว่าเพิ่มเติมจากเพิ่มขึ้นจาก
เหมือนที่พี่ณวัฒน์เคยโพสต์ไหมว่าค่าตัว
เพิ่มขึ้น
ค่าตัว
อ๋อค่าตัว
จะเพิ่ม
เพิ่ม
เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว ตอนนี้ค่าตัวค่อนข้างเยอะ เพราะว่าอย่างพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยก็ตอนนี้ก็รับอยู่ประมาณ 8 ล้านขั้นต่ำ นะครับ ซึ่งน้องก็
8 ล้านนี่คือ1 ปีใช่ไหมคะสัญญา1 ปี
ไม่ครับ 8 ล้านคือพรีเซนเตอร์1
หนึ่งตัว
ปี สัญญา 1 ปีครับ
อ่า
แต่ถ้าใคร 6 เดือนก็เราก็จะคิดไม่ถูกนะฮะก็ประมาณ6
อืม
ล้านอะไรเงี้ยส่วนมากเราอยากให้เซ็นปีหนึ่ง
ครับ
นะฮะเป็นหลักเพราะว่าการทำงานมันเกือบเกือบเหมือนกันเพียงแต่ว่า
อืม
term and condition มันต่างกันเท่านั้นเองอย่างเช่น ในสัปดาห์นี้น้องก็ถ่ายพรีเซนเตอร์ไปแล้ว 2 ตัว ตอนนี้เคลียร์พรีเซนเตอร์หลังจากที่ปิดกล้องหนัง แล้วก็ละครยึดคิวไปค่อนข้างเยอะมากบางกอกคณิกานะครับ ยึดจนเราทำอะไรกันไม่ทันนะครับ ก็ถ้านับ อาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยอ่ะก็จะมีพรีเซนเตอร์อีกตัวที่กัมพูชา ตอนนี้ใช้ทุนพรีเซนเตอร์ที่เซ็นแล้วรับมาจำเขามาแล้วเนี่ย3ตัวในช่วงนี้
อืม
เมื่อวานก็ถ่ายเป็นพรีเซนเตอร์คู่พรีเซนเตอร์เดี่ยวนะครับ แล้วก็พรีเซนเตอร์เดี่ยวที่กัมพูชา ตอนนี้เคลียร์อยู่ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ผมกำลังจะถ่ายนะครับ แล้วก็ skin อีกตัวหนึ่งนะครับกำลังจะถ่ายครับ
อย่างหนังซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะค่าตัวน้อง ก็
ก็ต้อง7หลักครับ
เจ็ดหลักเหมือนกันอืม
ใช่ฮะ ก็ ที่บริษัทจะมีวิธีการคำนวณ เพราะว่าเป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ เราต้องทำทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าเราจะให้น้อย เพราะน้อยก็ไม่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเขาถามว่าทำไมน้อย เพราะว่า ภาษาตลาดก็จะหาว่าให้น้อยเพราะอยากได้กำไรเยอะ
อ๋อ
จะได้โชว์ตัวเลขกำไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถจะทำอย่างนั้นได้
ค่ะ
นะครับ เราต้องให้แบบเหมือนปกติ เช่น ถ้าช่องวันให้เท่าไหร่เราก็ต้องให้ประมาณนั้น
ค่ะ
นะฮะให้เทียบเคียงกันแบบเป็นเรื่องปกติครับ
อืมโอเคไหม
ครับ
เรื่องตลาด
จบสวัสดีนะครับ
ยังค่ะเรื่องตลาดเรื่อง
เรื่องส้ม
เรื่องตลาดหลักทรัพย์นี่มันยังไงนะพี่ที่ไป
ตลาด ครับผม เออที่แบบ story ส้มตลอด
โอ
แจ้งความแล้วใช่ไหมคะ
้เรื่องตลาดใช่ไหมก็ต้องยอมรับครับว่าเกิดอุบัติเหตุเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา
ค่ะ
ก่อนที่ตลาดจะเปิดเนี่ยประมาณ 3 นาที Project Open ในการเปิดมัน 84 บาท 75 สตางค์ซึ่งก็คือ ceiling แน่นอน นะครับแล้วอยู่ๆเนี่ยเหลือ 2 นาทีอ่ะก็มีคนฝั่ง bid ก็คือรอเสนอซื้อเนี่ย เอาออกประมาณ 300,000 ออเดอร์เดียว แล้วก็มี offer เนี่ยลงมาล้านเศษทันทีกระแทก
ค่ะ
จาก 84.75 Project Open ก็เลยกลายเป็น 55 แล้วก็เปิดทันทีหลังจากนั้นประมาณ 30 วิมันก็ไปที่ 55 แล้วก็ลงไป ถามว่ามันรู้สึกผิดปกติไหมมันผิดปกติ1,000,000%เพราะเนื่องจากว่า ในตลาดเนี่ยมันจะมีระบบที่ทุกคนกำลังแบบ กำลังรณรงค์ว่าเอ้ยอยากให้ตลาดเลิกก็คือเขาเรียกว่า naked short sell ก็คือการไปขอยืมหุ้นโบรกเกอร์ที่สนิทเนี่ย คนกลุ่มหนึ่งสามารถยืมหุ้นโบรกเกอร์มาเล่น day trade ในวันนั้นแล้วต้องเอาหุ้นไปคืนทั้งที่เขาไม่เคยมีหุ้นเลย สามารถทำได้เช่นโบรกเกอร์ A มีคนฝากหุ้นเอาไว้เยอะแยะเลยที่เป็นหุ้น MGI นะครับแล้วถ้าเขารู้ว่า ไม่ซื้อไม่ขายเขาก็จะให้กลุ่มนี้ยืมวันนี้ซึ่งการยืมภายในวันหนึ่งเนี่ยจะต้องคืนภายในวันนั้น 4:30 น.ถามว่าถ้าเกิดคนมีหุ้นแล้วอยากจะเทเพื่อเอากำไรก็ทำได้นะครับแต่ เขาก็ปล่อยให้ ceiling ใช่ไหมแล้วเขาก็ขายราคา ceiling ขายราคา ceiling เขาได้เงินกลับบ้านเยอะแยะ84บาท75สมมุติคุณมีล้านหนึ่งคุณได้ไป84ล้าน750,000 happy ผมก็ไม่ได้ว่านะครับแต่ทำไมมันถึงลงมาที่55ไม่เอา84เพราะว่าเขาจะต้องไปซื้อราคาที่ถูกที่สุดคืน ถ้าเขารอให้ ceiling เขาขายที่ ceiling ต่อให้ไปได้หลังบ้านมาหุ้นฟรีหุ้นยืมขายที่ ceiling เวลา ceiling แล้วส่วนมากมันจะติดอยู่มันจะไม่ลง แล้วก่อน 4:30 น.เขาต้องซื้อราคา ceiling ไปคืนเขาก็คือขาดทุนขาดทุนค่าธรรมเนียมขาดทุนค่าใช้จ่ายขาดทุนทุกอย่างเพราะฉะนั้นเขาจึงใช้วิธีทำลายราคาไม่ให้ ceiling เท่าไหร่ก็ได้ทำลายเลย ให้มันตกมาที่55แล้วก็ขาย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 เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยลงไปที่ฟอร์ แล้วก็ขึ้นมาอีกมี gap 8 บาท 10 บาทตลอดทั้งวันช่วงเช้าเขาก็โกยขึ้นโกยลงโกยขึ้นโกยลงอีกจนประมาณเที่ยงนะฮะยังไม่ปิดภาคเช้าเขาถึงกดลงอยู่ที่ โทษกดอยู่ที่ฟลอร์ไม่ใช่ ceiling นะพูดผิดกดอยู่ที่ floor แล้วก็ขึ้นฟลอร์แล้วก็ขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็กดอยู่ที่ฟลอร์ นะครับกดอยู่ที่ฟลอร์โดยที่ใช้ปริมาณหุ้นเยอะมากในการกด นะกดให้มันค้างอยู่ว่าในราคาฟลอร์เนี่ย ทุกคนพร้อมขายต่างคนต่างขายต่างคน offer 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 เป็นล้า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 น นะครับจนถึงภาคบ่ายก็ยังเป็นอย่างนั้นและมีคนซื้อจากล้านเจ็ดเหลือล้านหนึ่งล้านแปดเหลือล้านหนึ่งเขาก็มีมาเติมอีกเติมตลอดเวลาเติมจนถึง4 โมง มีคนซื้อจนถึง4 โมงเกือบครึ่งเหลืออยู่800,000หุ้นพอเมื่อ ATC จะปิดตลาดเขายกมาอีกล้านกว่ามาสุมกับบวกกับประมาณเกือบ800,000เป็นล้านเก้าเพื่อกดให้มันนิ่ง เพื่อเป็นการขู่ว่าพรุ่งนี้เปิดมันจะต้องลบต่อนี่มันคือเทคนิคของเขาแต่ในขณะระหว่างตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปเนี่ยเราจะเห็นว่ามีคนซื้อในราคาฟอร์ มันมี2คนมีคน2ประเภทประเภทแรกคืออยากได้จริงๆเขาก็ซื้อแหละเพราะเขาเห็นว่าราคานี้มันเหมาะกับการซื้อ และในนั้นน่ะมันก็คือมีคนที่ไปยืมหุ้นน่ะต้องซื้อราคาฟลอร์เนี่ยไปคืนเพราะฉะนั้นเขาขายราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขามีต้นทุนราคาฟลอร์ เขาได้อยู่แล้ว 1,000,000%นี่คือการเขาเรียกว่า naked short sell แต่ถามว่ามันยืมมาทั้งหมดไหมผมเชื่อว่า ไม่ได้ยืมทั้งหมดมีของตัวเองสักล้านหนึ่ง2 ล้านหุ้น และต้องยืมมาอีกประมาณไม่ต่ำกว่า5เพราะว่าวันนั้นเนี่ย มูลค่าของวันพฤหัสซื้อขายประมาณ800 ล้านบาท มีหุ้นเป็น10 10ไหลเวียนกลิ้งกันไปกลิ้งกันมาตลอดทั้งวัน ซึ่งเราดูแล้วมันเป็นไปได้ยากนะฮะแต่ถามว่าเราจะทำอะไรเราทำไม่ได้เพราะตลาดหลักทรัพย์อนุญาตให้ทำ มันเป็นเรื่องเหมือนสมมุติว่า คุณบอกว่าแยกนี้เชิญผ่าไฟแดง ถ้าเกิดตำรวจอนุญาตแล้วคุณแบบถูกเฉี่ยวคุณลงไปคุณก็เขาก็ไม่สนใจเพราะว่าเขาอนุญาตให้ผ่าไฟแดงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้จะไปร้องเรียนกับใครนะครับนอกจากว่าเราก็จะต้องปิดบัญชี นะฮะบัญชีหุ้นทุกบัญชีทุกวันแต่เมื่อวันพฤหัสเราสั่งปิดเราก็จะไม่ได้ของวันพฤหัส จะได้อีก3วันคำว่าอีก3วันผมอย่าเข้าใจว่าได้ของวันพฤหัสแล้วจะดูวันอังคารไม่ใช่ เราแจ้งวันพฤหัสเราจะได้หุ้นดูหุ้น วันจันทร์โดยเราจะได้ดูวันพุธบวกไปอีก3พูดง่ายๆว่าตั้งแต่วันจันทร์เนี้ย ผมจะได้ดูหุ้นของวันจันทร์แต่ผมจะได้ดูวันพุธผมก็เลยสั่งปิดทุกวันนับจากนี้ตั้งแต่วันเกิดเหตุแต่วันเกิดเหตุผมไม่ได้ดูวันศุกร์ก็ไม่ได้ดู เพราะว่าการบอกล่วงหน้าในการปิดจะต้องบอกวันที่อยากจะได้ล่วงหน้า3วัน และเมื่อบอกวันที่อยากจะได้ล่วงหน้า3วันและอีก2วันถึงจะได้หยิบมาดู อันนี้เป็นกฎระเบียบของตลาด ซึ่งมันก็เหมือนกับบ้านเราไฟไหม้อะโทรแจ้งดับเพลิงดับเพลิงบอกว่าเดี๋ยวจะมาดับอีก4วันข้างหน้า ก็คงจะหมดละทั้งหลัง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ถูกเราก็ไม่ได้ว่าตลาดนะครับ ก็มันเป็นอย่างนี้เราทำอะไรไม่ได้ก็คือเราต้องปิดเพื่อเอามาดูว่าผู้ถือหุ้นมีความเคลื่อนไหวอย่างไรโดยเฉพาะบัญชีผู้ถือหุ้นต่างชาติซึ่งไม่ใช่ต่างชาติจริงนะฮะ NVDR เนี่ยมันเป็นตัวซ่อนผู้ถือหุ้นชื่อผู้ถือหุ้นเราก็จะคอยระมัดระวัง ถ้ามีอะไรผิดปกติหรือมีการถือหุ้นประหลาดๆเกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะแจ้งในกลุ่มนะเราก็จะแจ้งทันทีว่าให้ระมัดระวัง <coughs> รวมถึงถ้าทำอะไรไม่ได้เราก็จะให้ย้าย หุ้นที่คุณคิดว่าไม่ขายเนี่ยจากโบรกอื่น เข้ามาสู่โบรกที่เรา เอาวางใจได้ก็คือ ASL เป็น Underwriter ซึ่งเราตรวจสอบได้ทุกเวลา พูดง่ายๆว่าเอาหุ้นที่ไม่ขายมาอยู่โบรกที่ปลอดภัยแล้วเราไปขอดูเขาได้ทั้งวันทั้งคืนมันไม่ไปไหนมันไม่ขยับเขยื้อนนะครับเพราะส่วนโบรกอื่นเนี่ยเราไม่สามารถจะเข้าไปดูได้เพราะอันนี้เป็นโบรก Official ของเรา ASL